แสงจันทร์กระจ่าง ส่องนำทางสัญจร โอ้นางฟ้าโนรชร ป่านนี้งามงอนหลับแล้วหรือยัง <laughs> สวยไหม เห็นไหมคะ แสงจันทร์สวยมากนะคะ คืนนี้นะ ก็เป็นคืนที่สว่างมากเลยนะคะ แสงก็เปล่งประกายมากเลยค่ะวันนี้นะ ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีค่ะนะคะ ฟัง ดีดลิงลีไลเลไลนะคะ ดีดลิงเลไลร้องนะคะ เพราะไหมคะ แสงจันทร์ก็สาดแสง เต็มท้องฟ้าเลยค่ะ สว่างมากนะคะ นะคะ สว่างมากเลยค่ะ เห็นหมดเลยนะคะ นะคะ ดูค่ะนะคะ ท้องฟ้าคืนนี้จ้ะนะ สว่างนะคะ เห็นหมดเลยค่ะ ตอนนี้สว่างมากเลยค่ะ นะคะ จันเจ้าเอ๋ย โอ้โรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ย งานนี้โรแมนติกเหมือนกันนะจ๊ะ แสงจันทร์ สว่างมากเลยค่ะนะคะ นั่งมองจันทร์นะจ๊ะ เนาะสวยค่ะนะคะ จันทร์สวยมากนะคะ คืนนี้นะคะ มีความสุขกับการนอนนะจ๊ะ ฝันดีทุกท่านค่ะ นะคะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บเด้อ นะคะ อมยิ้มไปด้วยนะจ๊ะ ดูจันทร์แล้วอมยิ้มไปด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมคะ รถวิ่งผ่านนะ รถก็ผ่านไปผ่านมานะ แสงรถนะจ๊ะ สวยมากเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ นะ ผ่านไปแล้วหนึ่งคันนะคะ รถเนาะ โอเคจ้า นอนหลับฝันดีทุกท่านจ้า บ๊ายบาย